สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick นะครับ คลิปนี้นะครับถ้าใครที่เจอปัญหาในการไลฟ์สด Facebook กับโปรแกรม โอ บี เอส Studio นะฮะไม่สามารถกดถ่ายทอดสดได้นะครับหรือพูดง่ายๆว่าโปรแกรมไม่ลิงก์กันนั่นเองนะครับให้ดูคลิปนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นปัญหามีปัญหากันสักระยะหนึ่งแล้วนะครับตอนแรกก็คิดว่าน่าจะมีแค่ สองสาม วันนะครับแต่พอมาถึงทุกวันนี้เนี่ยลูกค้าทักมาทุกวันเลยนะครับว่ายังทำไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เจอปัญหานี้ดูคลิปนี้ห้ามพลาดนะครับมีทริคนิดนึงนะฮะสามารถทำตามคลิปนี้แก้ปัญหาได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการและขั้นตอนกันเลยนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับให้เข้าไปที่โปรแกรม โอ บี เอส Studio นะครับ อ่า โปรแกรมขึ้นภาพแบบนี้แล้วนะฮะแล้วก็ในเรื่องของเสียงวิ่งแบบนี้แล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราย่อหน้าต่างนี้ลงนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Google นะครับหรือ Microsoft Edge ก็ได้นะครับได้ทั้งสองอันนะครับผมเข้า Google แล้วกันนะครับ ทีนี้ให้เข้าไปที่ Facebook Live นะครับ ขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ โอเค ถ้าใครขึ้นหน้าต่างนี้แล้วนะฮะจะเห็นคำว่าวิดีโอถ่ายทอดสดนะครับให้คลิกเข้าไปที่วิดีโอถ่ายทอดสดแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ผมจะทำการทดสอบก่อนนะครับให้เปิดตรงนี้แล้วก็เริ่มถ่ายทอดสดครับ อ่าถ้าใครที่มาถึงหน้าต่างนี้แล้วนะครับต้องบอกว่าอันนี้สำคัญนะครับให้ดูตรงนี้เป็นหลักเลยนะครับให้เราเอาเมาส์เนี่ยมาคลิกที่ Software Stream แบบนี้นะครับหลังจากนั้นให้เอาเมาส์มาคลิกที่ตรงนี้ครับวิดีโอถ่ายทอดสดของคุณเกี่ยวกับอะไรตรงนี้แหละครับสำคัญนะครับให้เอาเมาส์ไปคลิกที่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นชื่อวิดีโอกับคำอธิบายนะครับให้ใส่ทั้งสองช่องให้ครบนะครับขออนุญาตใส่คำว่า test นะครับ ทั้งสองช่องเลยนะครับ test หลังจากนั้นให้กดบันทึกครับ โอเคครับอ่าตรงนี้สำคัญนะครับให้ดูว่าตรงนี้ขึ้นสองช่องไหมถ้าของใครขึ้นช่องเดียวนะครับให้ทำการปิดหน้าต่างนี้แล้วก็เข้ามาใหม่เหมือนเดิมนะครับถ้าของใครขึ้นสองช่องแบบนี้แล้วนะครับให้มาสังเกตฝั่งซ้ายมือตรงนี้ครับ กรอกรายละเอียดโพสต์ให้เสร็จสมบูรณ์นะครับเห็นไหมฮะตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะขึ้นติ๊กถูกแบบนี้ อันนี้คือ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นให้เรากดคัดลอกนะครับไปที่ โอ บี เอส Studio นะฮะไปที่ Setting ครับ มาที่ Stream นะฮะ แล้วก็ลบอันเดิมออก คลิกขวาแล้วก็วางครับ หลังจากนั้นกดโอเคครับ แล้วก็ Start Streaming อ่า แล้วก็รอสักครู่นะฮะ ก็ให้สังเกตตรงนี้ก็ขึ้นสีเขียวแสดงว่าใช้ได้นะครับผม พอกด Start Streaming แล้วย่อหน้าต่างนี้ลงครับ มาที่ Facebook นะฮะ จะเห็นไหมฮะว่าคำว่าเริ่มถ่ายทอดสดเนี่ยขึ้นสีฟ้าเรียบร้อยแล้ว และตรงนี้ติ๊กสองช่องเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะกดถ่ายทอดสดเลยครับ โอเคนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าไลฟ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไลฟ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรามาเช็คภาพกันว่าขึ้นไหมนะครับ โอเค มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่เจอปัญหาแบบนี้อยู่นะครับ ให้ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ